สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ซูก้าหรือที่รู้จักในชื่อของยุนกิ เป็นหนึ่งในสมาชิกวง bts ได้โชว์ความหล่อของเขาด้วยการไว้ผมยาวนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง และในขณะที่ผมของเขายาวขึ้น ต่างก็มีแฟนคลับทั่วโลกคลั่งไคล้เป็นอย่างมากค่ะ ด้วยหน้าตาตอนผมยาว และอาร์มี่ทุกคนก็เห็นด้วยอย่างมั่นใจว่าผมยาวเป็นผมที่ดีที่สุดของเขาค่ะ สำหรับตัวมินยุนกินะคะ ก็เป็นนักร้องแรปเปอร์ เป็นนักแต่งเพลง เป็นโปรดิวเซอร์เพลงชาวเกาหลีใต้นะคะ ในปี สองพันสิบสาม ซูก้าได้เปิดตัวในฐานะสมาชิกบอยแบนด์วงเกาหลีใต้ bts ค่ะ ภายใต้สังกัด Big Hit Entertainment นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ